วันนี้จะขายยางไม้ได้เท่าไหร่กันนะ
คนต่อไปเลยครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดโลครับ อ่ะนี่เงินครับ
ได้แค่สิบเจ็ดโลเอง ถือว่าได้น้อยนะเนี่ย
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนี่นายเกษตรได้ตั้งสี่สิบโลนะ
ฮะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ สี่สิบโลแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ่ะนี่เงินวันหลังมาขายได้ไหมนะ
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันเห็นนะว่านายนะขายยางไม้ได้ตั้งสี่สิบโล ทำได้ยังไงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ได้สิ นี่เลยใช้ผลิตภัณฑ์จากเกษตรสู้สิ
มะมันคืออะไร
สารทาหน้ายางช่วยให้น้ำยางไหลเพิ่มและหยุดในเวลาที่กำหนด น้ำยางไหลเพิ่มเป็นสองเท่า เข้มข้นขึ้น เปลือกนิ่ม กรีดง่าย ฉ่ำน้ำ หลังใช้หนึ่งปีโคนต้นจะใหญ่เป็นเท้าช้าง ใช้ต่อเนื่อง สามถึงห้า ปี ปริมาณน้ำยางจะเพิ่มเป็น สองถึงห้า เท่าจากเดิม สามารถกรีดยางได้ตลอดชีวิต
เอายางไม้มาขายครับ
โอ้ได้ตั้งสามสิบโล ทำได้ยังไงกันเดือนที่แล้วยังได้แค่สิบเจ็ดโลเอง
ทำได้ยังไงน่ะเหรอ นี่ไงล่ะ
ฮะนี่มัน สารทาหน้ายางตราเกษตรสู้ อย่าลืมหามาใช้นะครับทุกคน